ที่เท่าไหร่
11
วันพุธที่ 11 2566 ตอนนี้ก็เดินทางมาถึงพระธาตุหลวง หลวงน้ำทา พระธาตุหลวงน้ำทา พระธาตุหลวงก็คือพระธาตุใหญ่เนี่ยหลวงน้ำทา ก็คือแขวงหนึ่งที่ติดชายแดนจีนลาว เอา อันนี้ลาวอีกแล้วจีนพม่า ติดอยู่เนี่ยนะสามประเทศเนี่ยนะประเทศ ลาวพม่าจีน เป็นก็เรียกว่าเป็นแขวงเหนือสุดของประเทศลาว พอดีเดินทางมาเพื่ออธิษฐานจิตแผ่เมตตาปรับภพปรับภูมิ ให้ดวงจิตทั้งหลายที่ยังเวียนตายเวียนเกิดในโลกวัฏสงสารนี้ให้เขาได้รู้ได้เข้าใจความเป็นจริงของชีวิต ก็คือชีวิตเขานั่นแหละชีวิตใครก็ชีวิตคนนั้นก็คือดวงจิต นั้นนั่นแหละก็คือชีวิตก็คือดวงจิต เขารู้ว่าตอนนี้นะดวงจิตของ แต่ละดวงจิตเขาอยู่ในภูมิใด เขาตกไปในภูมิที่ต่ำหรือภูมิที่สูงแล้ว ถึงแม้ว่าเป็นภูมิแล้วแต่มันยังไม่แล้ว ก็คือยังไม่เสร็จกิจที่จะต้องทำ แต่มีกิจการงานที่จะต้องทำก็คือทำตนให้พ้นจาก การเวียนเกิดและก็การเวียนตาย ถ้ายังมีการเวียนเกิดอยู่ก็ต้องตายทุกครั้งทุกรอบมาเกิดนะ ฉะนั้นองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าอุบัติขึ้นมาแล้วและก็มีพระธรรมคำสอน ประกาศให้ดวงจิตทั้งหลายได้รู้แล้วว่าการเวียนเกิดในวัฏสงสารต้องเหมือนเวียนอยู่ในทะเลทุกข์นั่นแหละ เหมือนอยู่ในกรงขังนั่นแหละ ถ้าเราจะ เวียนอยู่มันก็ทุกข์อยู่นั่นแหละ ก็ให้เลือกเอาว่าจะไปหรือไม่ไป หรือว่าถ้าจะไปแต่ยังไปไม่ได้ก็ให้รีบสร้างเหตุ แห่งการไปให้ได้ก็คือบารมีทั้งหลาย บารมีที่จะนำพาเราสู่ความพ้นทุกข์ ตอนนี้ก็ได้ผ่านช่องดาวของเชียงของบ่อแก้วมา ว่าจะผ่านได้เขาก็กักไว้ซะยาวนานเหมือนกัน จนเราปรับภพภูมิดีแล้วนะเย็นแล้วนะเขาก็ถึงเปิดให้อันนี้ก็แปลกดีเหมือนกันเกือบไม่ทันเพลเหมือนกัน ทีนี้พอเสร็จกิจตรงนั้นแล้วก็เลยไม่ไปแล้วไม่ได้ไปทางอื่นแล้ว ก็เลยเดินทางขึ้นมาทาง หลวงน้ำทาเลย แต่มาถึงหลวงน้ำทาแล้วก็ไม่รู้ว่าจะไปไหนต่อนะก็ต้องว่าดูว่าจะไปเมืองสิงห์หรือจะไปอุดมชัยเลย ไปหลวงพระบางต่อไปเลยเรื่อยๆหรือว่าจะไปไหนก็ไม่รู้แหละดูตามเหตุตามปัจจัย เพราะว่าการมาการไปของคณะขบวนธรรมของมหาวิทยาลัยธรรมิกราชนี่ก็ ไม่ค่อยได้วางแผนอะไรหรอกดูเหตุดูปัจจัยพอไปทางไหนก็ไปทางนั้นเพราะว่าเราก็ทำงานเชื่อมต่อกับ ภพภูมิดวงจิตทั้งหลายที่เขาเป็นขบวนธรรมมาในภาคโลกทิพย์ ก็เลยมีการ ทำไปเฉยๆนั่นแหละทำไปตามเหตุปัจจัยช่วงไหนก็มีคลื่นกระแสความทุกข์วิบากกรรมมากเราก็สวดฟอก มากหน่อยเพื่อแผ่บุญแผ่กุศลเพื่อฟอกเพื่อ เอาจิตที่รู้ตื่นนั่นแหละไปแผ่บุญแผ่กุศลให้ตรงเป้าหมาย ทีนี้ว่ามาถึงแล้วก็ประมาณเกือบ5 โมงเย็นแล้วนะใช่ไหมที่เรามาถึง นั้นก็เลยไปอธิษฐานจิตอยู่ใน นั่นแหละในพระธาตุเจดีย์นั่นแหละ อธิษฐานจิตบอกกล่าวถึงการมาแล้ว ของพระธรรมคำสอนในกึ่งพุทธกาลการมาแล้วของพระพุทธเจ้าน้อย การมาแล้วซึ่งเส้นทางการที่จะไปสู่ความหลุดพ้นอย่างง่ายดายก็คือหลักสูตรค้นหาตัวตนนั่นแหละ อธิบายสภาวธรรมเรื่องของศีลธรรมสมาธิปัญญาไป ส่วนหนึ่ง ทีนี้ก็เลยว่ามันยังไม่จบ จิตยังไม่เสร็จมันจะรู้ในจิตเองว่าไม่เสร็จก็เลยว่าเอามากางเสื่อ กางเสื่อปูเสื่อไม่ใช่กางเสื่อมาปูเสื่อหน่อย เพื่อจะได้มาพูดมาคุยแลกเปลี่ยนกัน เพื่อจะได้ให้ดวงจิตทั้งหลายให้ญาติโยมทั้งหลายด้วยดวงจิตทั้งหลายก็คือภพภูมิต่างๆเนี่ยที่เขามารอ รับอยู่ตรงเนี้ยเพราะว่าพอมาถึงใกล้ๆเจดีย์ก็รู้แล้วมันมีคลื่นกระแสร้อนๆจากที่เดินทางมาก็ไม่เท่าไหร่พอดีว่าพอมาถึงว่ามันก็จะมีคลื่น เหมือนเขามารอคอยแหละเขามีการประสานงานเอาไว้แล้ว เราก็มาบอกกล่าว มีคนตาก็ มารองรับอยู่ในพระธาตุนั้นนะ วันนี้ก็ได้เล่าเรื่องที่มาที่ไปเลยนะวันนี้ก็จะถามสภาวธรรมผู้ที่มาด้วยนะ เป็นไงบ้างนะโยมพิชา พูดดังๆจะเข้าใหม่พูดดังๆจะเข้ากล้อง
ค่อยดีแล้วครับ
ฮะ
ดีขึ้นแล้วครับ
ดีขึ้นใช่ไหมช่วงแรกก็ถูกคุมเหมือนกันใช่ไหม
ครับ
แล้วโยมชาเนี่ยเป็นไงบ้าง
ก็ ในระหว่างเดินทางก็จะมีคลื่นกระแสความร้อนความอะไรมาคุม ร่างกายเผาร่างกาย ก็ได้สวดฟอกมาเรื่อยๆ ก็มาถึงที่นี่แล้วก็ค่อยๆเบาบาง
แล้ว นั่นแหละโยมพรพี่มนต์เป็นไงบ้าง
มีกระแสร้อนมาที่หน้าแล้วก็เมื่อยตัว ตอนนี้ก็ดีขึ้นแล้วค่ะ
อ๋อนั่นแหละดีแล้วชอบฟังว่าดีแล้วนั่นแหละ <laughs> อาชีบักแก้วเป็นไงบ้างชีบัก
สาธุ ระหว่างมาจะมีกระแสร้อนช่วงด้านหลังอะค่ะ แล้วก็พอมาเรื่อยๆอีกก็จะมีเหมือนลักษณะเหมือนเข็มค่ะหลวงพ่อพระอาจารย์จะแทงที่ขา แทงที่ท้อง แทงที่หลัง จะมีไม่เคยเจอแบบนี้เหมือนกันเพิ่งเจอเป็นครั้งแรก แต่ว่าก็สวดฟอกสลาย แล้วก็แผ่เมตตาแผ่บุญก็จะกลับเป็นสภาวะปกติเจ้าค่ะ
หลวงพี่ตนิดเป็นไงบ้างมันออกมานั่งนี่หน่อยดิ <laughs> มีที่นั่งไหมล่ะ เอาหันไปทางนู้นหันทางกล้องเป็นไงบ้างล่ะที่มาเนี่ย
แล้วก็ก่อนจะมานี่
อันนี้เป็นนั่งอยู่มีที่เอานั่งอยู่นี่แหละเอาว่าไง
มาก็ร้อนครับ แต่มันร้อนมากแล้วก็ฟอกมาเรื่อยๆแต่นู่นมาแต่ที่กลับแต่ตั้งแต่มาจากด่านแล้ว ร้อนแล้วก็มีพวก ภูมิมาเรื่อย
อาจารย์ทาพูดสภาวธรรมโดยรวมนี่เป็นยังไง
สาธุค่ะ ก็สภาวธรรมโดยรวมตั้งแต่อยู่ที่ด่านนะคะหลวงพ่อกลุ่มดวงจิตที่รอในการฉุดช่วยเยอะมาก ความทุกข์ความรุ่มร้อนที่ทุกคนเจอก็คือ ความทุกข์ของดวงจิตภพภูมิต่างๆนะคะ แล้วก็ถามว่าทำไมเราต้องติดอยู่ตรงนั้นนาน เพราะว่ามันมีกลุ่มของเจ้ากรรมนายเวรของดวงจิตที่เราจะได้มาปรับภพปรับภูมิอะค่ะ มาคอยขวางทางอยู่ พอได้การปรับภพภูมิก็ถึงได้เลื่อนมากระบวนมาได้เรื่อยๆ พอมาถึงตรงนี้ก็ยังมีเหมือนกับกลุ่มดวงจิตที่เป็นทุกข์อีกอยู่อีก เพราะว่าเหมือนกับเอามารวมกันไว้ในสถานที่แห่งนี้ เพื่อที่จะได้รับพลังธรรมของธรรมะกึ่งพุทธกาลในการฉุดช่วยเหลือดวงจิตนะคะหลวงพ่อ สาธุค่ะ
หลวงพี่เอามาใกล้ๆดิเอามาใกล้ๆให้เห็นหน้าใกล้ๆ <coughs> เดินย่องๆมาเลย <coughs> เห็นหน้าแค่นี้แหละนะ ดีแล้ว พวกเราเอาเสียงเข้าก็ได้นะเวลาอาจารย์ถามไป <laughs> ตอนนี้ถามว่าทำไมถึงเป็นเหมือนคนชอบไลฟ์สดชอบโชว์ชอบแสดงก็ มันถึง บทบาทเฉยๆหรอก ก็ไม่ใช่ชอบหรือไม่ชอบหรอกมันเฉยๆ เพราะว่ามันเหมือนว่า มันเป็นหน้าที่มั้งที่สมมุติทำสมมุติเป็นหน้าที่ก็สมมุติทำหน้าที่เฉยๆก็ไม่ได้จริงจังอะไรมากมายหรอก พอถึงรอบถึงเหตุปัจจัยไม่ทำ ก็จะไม่ได้ทำไป พอถึงเหตุปัจจัยที่มันมีโอกาสมีรอบที่จะต้องแนะนำชี้แจงก็จะทำไป เพราะว่าการเดินทางมาถึงจุดนี้มันไม่ใช่มีเฉพาะมนุษย์ทั้งหลายแค่นั้นนะมันมีดวงจิตที่เขารอคอยอยู่มีภพภูมิต่างๆมีดวงจิตที่เขาปรารถนาที่จะพ้นทุกข์เยอะแยะมากมาย แต่เพราะว่าเขาไม่รู้ทางที่จะไปเหมือนเรามองเข้าไปเส้นทางที่ผ่านมานั่นแหละว่า สมัยก่อนเราก็เห็นอยู่นะว่า วัดวาอารามเสนาสนะต่างๆมี พระคุณเจ้ามี พระภิกษุสามเณรท่านได้ไปใช้ในการประพฤติปฏิบัติธรรม แต่เพราะว่า ในสิ่งที่มันเป็นเรื่องราวที่มัน ถ่ายทอดสืบทอดกันมาเนี่ย ที่มีอยู่ในคัมภีร์พระไตรปิฎกแล้วก็ดีเนี่ยแต่ว่า คนที่รู้แจ้งรู้ตื่นเข้าใจใน หนังสือหนังหาคือตัวหนังสือเนี่ยที่แกะออกมาเพื่อประพฤติปฏิบัติและเข้าถึงความดีอย่างแท้จริงมันมีมากน้อยขนาดไหน ส่วนมากทำความดีไปแล้วมีคนศรัทธามี ก็กลายเป็นว่า มีผู้มาลุ่มหลงอีก ลุ่มหลงด้วยความเมตตาก็เลยต้อง สละ ในสมมุติที่ตัวเองมีเป็นเองก็เลยมันกลายเป็นวัดร้างมี สถานที่ปฏิบัติธรรมร้างไป ก็เลยไม่มีความรู้สึกว่า ถ้าเกิดว่าเราไม่รู้เส้นทางไม่เข้าใจเหตุผลในการเวียนเกิดเวียนตายจริงเนี่ยเราก็คงไม่มี บารมีที่เข้มแข็งที่จะไป ผ่านสมมุติต่างๆที่ดีและไม่ดีเหล่านั้นได้ เหมือนถ้าเกิดว่าเราบวชไปเราก็จะต้อง มีความรู้สึกว่าเราแปลกแยกออกจากชาวบ้านเข้ามานี่ แปลกจากเนี่ยเขากำลังสนุกสนานมา เราก็รู้สึกว่าเรามาทนอะไรอยู่ เรามาอดกลั้นกดข่มอะไรอยู่ก็เหมือนครูบาอาจารย์ท่านบอกได้ยินเสียง แคนเสียงลำแล้วมันหวนระลึกถึงมันทำให้จิตมันประวัติปรุงแต่งไปนั่นแหละ ทีนี้ก็เลยเห็นอยู่ผ่านมาก็มองว่า สิ่งที่ เป็นวัดวาอารามเยอะแยะมากมายในเนี่ยศาสนาพุทธเราเนี่ยไม่ว่าอยู่ประเทศใดหรอกแต่ถ้าเกิดว่าที่ตรงนั้นยังไม่มีครูบาอาจารย์ที่ท่านสำเร็จธรรมถึงองค์อรหันต์มันก็จะไม่มีพลังพุทธบารมีมากพอที่จะชนะ ฝ่ายกิเลสต่างๆฝ่ายมารทั้งหลายที่จะเข้ามาแทรกแซงมาทดสอบ แต่ถ้าเกิดว่าเรามีพระธรรมคำสอนมีครูบาอาจารย์ที่ท่านสำเร็จแล้วเนี่ยมันก็จะดี ดีตรงที่ว่าพลังตรงนั้นจะสามารถ เป็นพลังของความสุขความชุ่มเย็นพลังของพุทธบารมี คอยหนุนจิตดวงจิตทั้งหลายที่ปรารถนาความดีหรือว่ามาดลจิตดลใจให้จิตทั้งหลายเนี่ยได้เข้า ถึงเส้นทางแห่งความพ้นทุกข์ก็คือการมีศีลมีธรรมสมาธิปัญญาแท้จริง วันนี้มันเห็นสภาวธรรมนั้นก็เลย พอมาถึงตรงนี้ก็เราจะพูดยังไงให้ภพภูมิทั้งหลายก็รู้เรื่องดิแล้วก็ทางจิตทั้งหลายที่ยังอยู่ในกายมนุษย์เนี่ยได้รู้พร้อมกันเพราะเมื่อกี้ก็พูดไปแล้วล่ะพูดเป็นประโยคยาวๆไปไม่รู้กี่นาทีมัน แต่อันนั้นก็คือเป็นการน้อมถวายในรายงานสิ่งที่ทำไปทำมาแล้วก็พูดถึงภพภูมิต่างๆที่เข้ามาร่วมกัน แต่การที่จะมาพูดคุยให้ จิตของแต่ละดวงที่ ดูการถ่ายทอดสดก็ดีหรือว่า กลุ่มคณะที่เดินทางมาเนี่ยก็มาปรับจิตต่างๆให้มันเข้ารอบของการที่ว่า ทำอะไรแบบไม่ทุกข์ไม่สุขอยู่แบบเฉยๆเนี่ย ให้มันมาถึงก็เหมือน ไม่ได้มาก็คืออยู่ที่ไหนก็เหมือนกันเสมอกันหมดในการทำไม่มีความรู้สึกว่าเรามีเราที่จะต้องทำอะไรพรุ่งนี้จะไปไหนวันนี้จะพักที่ไหนก็ยังไม่รู้นะ ให้มันเป็นแบบเฉยๆแบบ ถึงเวลาถึงเหตุปัจจัยที่จะต้องเล่นละครฉากไหนจะทำอะไรก็เล่นไปตามบทตามละครนั่นแหละ ไม่มีความรู้สึกว่าจะต้อง คิดปรุงแต่งไปทางใด มีวิตกกังวลมีทุกข์มีสุขอะไรขึ้นมา ก็จะเป็นแค่ทำไปเฉยๆตามเหตุตามปัจจัยนั่นแหละเหมือนกันเนี่ยถ่ายทอดสดเนี่ย ใครดูก็ดูไปใครไม่ดูก็แล้วไป เรามีหน้าที่ไปไหนเราก็ตั้งกล้องแล้วต่อไป <laughs> เพราะมันเป็นนโยบายของบริษัท <laughs> ที่จะพ้องพูดคุยอะไรต่างๆเรื่อยเปื่อยแฉะไปนั่นแหละใครตามก็ตามใครไม่ตามก็ไปแล้วไปแต่ว่า เป้าหมายเดียวก็คือไปพระนิพพาน ไปเพื่อความพ้นทุกข์นั่นแหละแล้วใครทำอะไรใคร มีกิจการงานอะไรก็ดูไปทำไปเฉยๆนั่นแหละเหมือนเขาเล่าเรื่องราวไปเที่ยวไปชมตรงนู้นตรงนี้ก็เอามาเล่าให้ฟังแล้วก็ติดตามกันไป อันนี้ก็เหมือนกัน อันนี้ก็เหมือนพระพาเที่ยวนะแต่ว่ามันก็เที่ยวด้วยธรรมก็คือพาไปแผ่เมตตาตรงนั้นตรงนี้ ใครปรารถนาความดีอะไรก็ทำกันไปตามเหตุตามปัจจัยนั่นแหละเพราะว่าเราก็ไม่ได้ไปสนใจในสิ่งใด ทุกสิ่งทุกอย่างที่ทำไปมันก็มีเหตุเอาไว้นั่นแหละมีปัจจัยที่รองรับไว้ทั้งหมดมีคนขับรถแล้วอย่างโยมปรีชา <laughs> มีคนอุปถากอุปถัมภ์มีคนที่จะดูแลหน้าที่กิจการต่างๆแม้แต่คนที่จะสื่อสารกับโลกทิพย์ที่ไปที่มาเนี่ยเขาก็จะมีอยู่ในกลุ่มในคณะ แต่นั้นไม่มีความต้องการอะไรนะที่จะต้องทำหรือไม่ต้องทำอะไรนะ ก็ทำแบบเฉยๆผ่านมาถึงเนี่ย เดินทางมาตั้งเท่าไหร่170กว่าโลนะใช่ไหม ประมาณนั้นเลยเนาะจากด่านมา ถึง170 180กิโลแล้วก็พรุ่งนี้จะไปไหนก็ยังไม่รู้แหละ ถามว่าไอ้ไม่รู้แปลว่าโง่หรือเปล่า <laughs> มันไม่ได้ว่าโง่หรือไม่โง่นะมันเป็นสภาวะธรรมที่แบบ เฉยๆ ก็ทำไปตามรหัสที่ความมีความรู้ขึ้นมาเมื่อเช้าก็ถามกันอยู่ว่า พุทธเจ้าน้อยเป็นไงล่ะ มีใครก็มา ที่จะต้องการให้อยู่อีกไหมก็บอกว่าไม่มีอะไรแล้วล่ะเพราะว่างานกิจการงานที่การปฏิบัติธรรมที่ พุทธโภคินก็ลงรอบ เรียบร้อยแล้วก็คือทุกคนก็มีความสุขแล้ว 2-3 วันก็พากัน จิตเป็นสุขแล้วล่ะจิตเขาก็ไม่ทุกข์กันแล้วเขาก็มีแต่ว่าเขาจะทำสิ่งใดที่จะเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้ก่อเกิดสิ่งที่ดีงามยิ่งขึ้นแค่นั้นนะเขาก็พากันทำไปปฏิบัติไป ส่วนคณะของหลวงพ่อพระอาจารย์นี้ก็ ในนามของมหาวิทยาลัยธรรมิกราชก็พากัน เข้ามาในประเทศลาวแล้วก็เข้ามา จนนี่แหละติดเขตแขวงติดเขตของประเทศจีนแล้ว เดี๋ยวพวกนี้ก็จะไปไหนก็ยังไม่รู้แต่ว่าจะมาเล่าให้ฟังเรื่องสภาวธรรมของ การเดินทางมาแผ่เมตตานี่แหละว่าถามว่าทำไมถึงแผ่เมตตาได้ก็เพราะว่า มีหน้าที่ทำไมถึงมีหน้าที่เพราะว่ามันมี สิ่งสมมุติในโลกวัฏสงสารขึ้นมาในความเป็นตนนั่นแหละ แต่ถามว่าโดยสมมุติที่เป็นตนกายพระสงฆ์เนี่ยก็ไม่ได้มีความยึดติดในตนแล้วแต่ว่าสมมุติตน ที่เขาจะต้องมีอยู่ในโลกวัฏสงสารในสมมุติเขานั่นแหละ ที่เขาเป็นตัวเป็นตนของเขาอยู่เขายังไม่สลายตัวตนก็มีกิจที่จะต้องมีตนอยู่นั่นนะในสมมุติต้องฉุดช่วยดวงจิตต่างๆในการดูแลวัฏสงสารอยู่หรือว่าการฉุดช่วยในรูปแบบของการแผ่เมตตาปรับภพภูมิด้วยภาคส่วนของกายมนุษย์เนี่ย ภาคกายทิพย์เขาก็มีหน้าที่ของเขาในภาคกายทิพย์ภาคกายมนุษย์ก็มีหน้าที่ของกายมนุษย์ก็ทำไปเฉยๆนั่นแหละ ก็อย่างที่ไม่ได้บอกคิดว่าจะต้อง มีคนรู้จักมีคน มาติดตามมากหรือน้อยนะแต่ก็ถามอยู่ว่ามียอดวิวหรือเปล่า <laughs> ถ้าไม่มีก็เลิก แต่ถ้าก็มีมากหน่อยก็ก็ดีนะมันมียอดวิวถึง 2,100 ก็ได้มันทำไม มันเกิดขึ้นด้วยอะไรก็หาสาเหตุเหมือนกันแต่ก็ยังไม่รู้เลยตอนนี้ แต่วิวส่วนมากประมาณ 200-300 เนี่ย 100-200 ก็ทำไปเฉยๆนั่นแหละ เพราะว่าถามว่าทำไมต้องทำเพราะว่า ชีวิตนี้มัน คิดว่าคงไม่ได้นานหรอกหรือว่าจะอยู่นานก็แล้วแต่ชีวิตแต่ว่าในสมมุติที่มีอยู่แล้วก็เอาความที่มีอยู่มาทำความดีนั่นแหละมีร่างกายแล้วก็มาเล่าให้ฟังถามว่ามั่นใจขนาดไหนไอ้สิ่งที่เล่ามันไม่ผิดเพี้ยนหรือไม่ทำให้ผู้อื่นหลงทาง ดูจิตแล้วมันเป็นไม่เป็นทุกข์อ่ะเป็นทุกข์ไหมที่ทำอยู่เนี่ย
ไม่ครับ
ไม่ค่ะ
เป็นไหมโยมชาญเป็นไหม
ไม่
ไม่ค่ะ
จริงเหรอ โกหกกันหรือเปล่า
ไม่โกหกค่ะ
ไม่โกหกนะคือทุกคนที่มาเขาก็ไม่เป็นทุกข์เขาก็ทำกันไปแบบเฉยๆนั่นแหละเอาแล้วหลวงพี่เป็นทุกข์หรือเปล่า
ไม่ครับ
ไม่เป็นทุกข์ใช่ไหมแน่นอนนะ เป็นก็ได้ไม่เป็นก็ได้เพราะว่าเราก็ไม่ได้สนใจใครจะเป็นหรือไม่เป็นนะ เพราะว่าทุกคนเนี่ยมันก็มีกรรมของตนที่ต้องจ่ายให้เป็นทุกข์หรือไม่เป็นทุกข์นะมันเป็นสุขก็เพราะมันมี ผลของกรรมที่ให้เป็นสุขหรือไม่เป็นสุขนะก็เลย ใครจะเป็นแบบไหนมันก็เรื่องของเขา แต่ไอเราเนี่ยไม่เป็นทุกข์ก็พอแล้ว แล้วเราก็รู้ว่าการทำแบบนี้คงไม่เบียดเบียนใครแล้วมั้ง เบียดเบียนหรือเปล่าไม่รู้นะก็แล้วแต่แต่ละบุคคลอาจจะเบียดเบียนจิตใจเขาก็ได้ว่าเขาเนี่ยมาถูกทางแล้วทำไมไอ้เจ้านี่มาทำอะไรอีกเนี่ย <laughs> ทำให้เขาเขวอีก ดังนั้นมันก็เลยเฉยๆนะเพราะเรามั่นใจในสภาวธรรมที่ว่าเราอยู่ ในสมมุติที่ว่าเรา รู้เข้าใจในความเป็นตนและสลายตัวตนแล้วเนี่ยแล้วก็อยู่มาเป็น10 ปีกว่าจะได้เปิดเผยความเป็นจริงให้รู้เนี่ยมันก็บ่มเพาะ กล้ามพอสมควรแล้วแต่นี้มันรีบหมดแล้ว จากอ้วนๆมันก็ผอมก็หลองลงไปแล้ว ฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างก็ทำเฉยๆในสมมุติที่มีร่างกายอยู่เพราะได้มอบกายถวายชีวิตแต่พุทธองค์แล้ว และส่วนดวงจิตใดที่จะไปนรกไปได้ไม่มีใครห้ามจะไปสวรรค์ก็ได้ไปนิพพานก็ได้ แต่ถ้าจะไปนิพพานต้องไปด้วยศีลธรรมสมาธิปัญญา ซึ่งพระองค์ท่านก็ให้หลักสูตรค้นหาตัวตนมาก็มีหลักสูตรด้วยการมีศีลธรรมสมาธิปัญญานะแต่รายละเอียด ลงล็อกเขาเรียกว่าล็อกไว้ว่าศีลคือแบบไหนสมาธิคือแบบไหนปัญญาคือแบบไหนธรรมะที่พุทธองค์นั้นส่งมา ที่เป็นธรรมะจากพุทธเจ้าโดยตรงเป็นแผนที่การบอกทางโดยตรง มันต้องมีลักษณะแบบนั้น ต้อง ให้ดวงจิตทั้งหลายได้เรียนรู้ศึกษาแล้วก็ทำความเข้าใจอย่างแท้จริงอย่าไปหลงใน สิ่งที่มันไม่จริงก็คือจริงบ้างไม่จริงบ้างแผนที่ที่มันถูกบ้างไม่ถูกบ้างมันทำให้เราติดอยู่ในวัฏสงสาร หรือเราจะไปกองอยู่ในอาณาจักรแห่งมารก็ได้หรืออาณาจักรของใครคนใดคนหนึ่งที่นำเราอยู่ซึ่งเขาก็ไม่ได้ไปนิพพาน ถ้าเกิดว่าเขาผิดนะถ้าเขาสอนผิดเขาก็ไม่ไปนิพพานหรอก แล้วก็ถ้าเกิดว่ามีการสอนปรามาสต่อ สิ่งที่เป็นสัญลักษณ์แห่งพุทธศาสนายังไงก็ผิดยังไงก็เพี้ยนเพราะว่า ในนัยยะของการสร้างทุกสิ่งเนี่ยมันมี เขาเรียกว่ามีสิ่งที่มันซ้อนอยู่ในสิ่งนั้นเนี่ยมากมาย ความดีที่ซ้อนอยู่ในสิ่งเหล่านั้น ฉะนั้นทุกคนถ้าเกิดว่าไม่เข้าใจ แล้วก็ไปยึดถือสิ่งใดสิ่งหนึ่งแล้วก็มาปรามาสสิ่งใดสิ่งหนึ่งมันจะเป็นการหลงทางแล้วก็ผ่านให้ตน ตกไปอยู่ในภูมิที่ต่ำ แต่ว่าสภาวธรรมที่เหมือนว่า ยังไม่ อะไรนะ ยังมี ฟอร์มดีๆอยู่รูปลักษณ์ดีๆอยู่ ก็เพราะมันมีสิ่งที่ซ้อนสภาวธรรมปลอมแปลงให้เห็นเป็นแบบนั้นอยู่ แล้วก็คนที่หลงนึงก็หลงมากเพราะว่าก็มีเชื้อลักษณะเดียวกันอยู่มีกรรมแบบนั้นอยู่ก็เลยติดตามกันไป อันนี้ก็เป็นเรื่องของใครของมันนะอันนี้เล่าให้ฟังเฉยๆเพราะการไปนิพพานเนี่ยเป็นส่วนน้อยมากที่จะไปได้ไปถึงในรอบของพุทธเจ้าปัจจุบันถึงแม้จะมี 4,000 ล้านแต่ว่าเปอร์เซ็นต์ที่เหลืออยู่มีประมาณล้านเท่า ที่เหลืออยู่ในวัฏสงสารเนี่ยที่ไม่ไปอ่ะมันก็เลยเปอร์เซ็นต์ที่จะโหวตกันไม่ได้ เอาโหวตว่าใครเห็นด้วยไม่เห็นด้วยใครเห็นต่างไม่เห็นต่างไม่ได้ เอาแล้วว่าใครเห็นแบบไหนก็เอาแบบนั้นตามใจ วันนี้ก็เดี๋ยวจะไปหาที่พักก่อนแล้วเราก็ วันนี้ไม่ได้สวดมนต์แล้วนะ ทุกคนก็พักไป เดินทางมาแล้วก็ทำจิต ให้มีความสุขความสบายในจิตนั้นนะ ในสมมติที่มีกายแบบไหนแล้วก็จิตก็จะได้ อาจจะมีภาคส่วนของจิตที่ ไปทำงานภาคทิพย์อันนั้นก็เป็นเรื่องของ ใครของมันแล้วเราก็ไม่ต้องสนใจเอาแค่ว่าตอนนี้เราขอลาแค่นี้ก่อนก็ขอให้ทุกดวงจิตได้มีความสุข เจริญและก็ปรารถนาสิ่งใดที่ดีงามก็ขอให้สำเร็จตามที่ปรารถนาทุกประการเถิด
สาธุ
ต่อไปอาจารย์ไม่ต้องพูดสาธุก็ได้นะ <laughs> มันเหมือนไม่ใช่นะ